อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะสำหรับ คลิปนี้ สวนเกษตรผสมผสานหล่องกี้ฟีเวอร์นะคะ คุณแม่ก็จะนำพาทุกท่านเข้าสู่กระบวนการทดลอง แต่ว่าเราทดลองไปแล้วแหละ ทีนี้จะมาทำให้ดูนะคะทำให้ดูว่าการ เพาะผักชี ที่เป็นถาดไดโซแบบนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรจะงอกดีไหมงอกแล้วจะเอาไปทำอะไร เดี๋ยวคุณแม่จะทำลำดับขั้นตอนไปให้ดูนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็นำขุยมะพร้าวมาแช่น้ำก่อน ขุยมะพร้าวมาแช่น้ำเมื่อเราแช่ได้สัก3 วันนะคะนี่ แช่แล้วนะคะ คุณแม่แช่ไว้แล้วเตรียมไว้แล้วเพียงแต่เอามา ขยายให้ทุกท่านได้ดู ในการทำนะคะ ขั้นตอนการทำ morning ค่ะมาชมเร็วมาชมทำคลิปหน่อย คุณป้ากำลังมานะคะ ออกสวนแต่เช้าเลยวันนี้ เรามาทำคลิปที่ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือขุยมะพร้าวตากได้ 3-4 วันแล้วนะคะขุยมะพร้าวแช่น้ำได้ 3-4 วันแล้วนะคะ เราก็ต้องใส่ประมาณว่าให้เสมอนะคะ เราจะเอาไปใส่ถาดไดโซนี่จะไปปลูกทั้งถาดเลยนะคะ เอาไปปลูกน้ำไฮโดรโปรนิกค่ะ เกลี่ยให้เสมอนะคะ ทุกท่าน ถ้าไม่เสมอก็ทำไปเรื่อยๆ เกลี่ยให้เสมอเลยทำง่ายๆนะคะ สไตล์หล่องกี้ มาชมไปไหน มาเป็น background ให้หน่อยนี่ แป๊บหนึ่งพอนะ ไปชมอะไร นี่ ทางโน้นมันมีกบนะคะ คุณป้าเดินไปดูกบ เราเป็นเกษตรผสมผสานทั้งพืชทั้งสัตว์อยู่ในสวนเรานะคะ แต่วันนี้คุณแม่จะ ให้ท่านชมเรื่องของการเพาะเมล็ด ผักชี ในกระบะไดโซโดยใช้วัสดุปลูก วัสดุเพาะก็คือ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนะคะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำสัก 2-3 คืนก็พอค่ะ เกลี่ยให้เสมอ เกลี่ยเสมอเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เสมอแล้ว ลำดับต่อไปเราก็นำ เมล็ดพันธุ์นะคะ เรานำเมล็ดพันธุ์มา นี่เมล็ดพันธุ์ เอามาหยอดนะคะ เอามาหยอด นี่เอาเมล็ดพันธุ์มาหยอด เมล็ดพันธุ์เราก็เตรียมแล้วนะคะ เมล็ดพันธุ์สีเขียวๆนี้นะคะ เราเตรียมแล้ว พร้อมแล้ว
วันนี้ทำอะไรคะ
อ๋อวันนี้ทำอะไรคะเรามาทำ เพาะ เมล็ดผักชีในถาดไดโซเขียวดำๆนี้เขาเรียกถาดไดโซนะคะป้าและนี่คือขุยมะพร้าวแช่น้ำแล้ว3 คืนแล้วก็มาเกลี่ยให้เสมอกัน ต่อไปเป็นขั้นตอนการหยอดนะคะ แล้วก็ อย่าใส่หนานะนะคะ เพราะว่าคุณแม่ทำหนาๆแล้วไม่ดีเลย ไม่ต้องทำหนานะคะ หยอดคุณแม่จะทำบางๆที่สุดเลยรอบนี้ รอบก่อนเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เอาลงน้ำไฮโดรโปนิกเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันเกิดเยอะเราก็แบ่งออกนะคะ ถอนออกแล้วก็ใส่ฟองน้ำไปลงในน้ำถาดไดโซหรือว่าถาด ไฮโดรโปนิกกล่องอันนั้นก็ได้กล่องกุ้งก็ได้นะคะ กล่องกุ้งพอดีนะคะ อย่าเอากล่องผัก ถ้ากล่องผักมันหนามันใหญ่มันเปลืองน้ำ เราได้เมล็ดผักชีมาแล้ว อันนี้คือเมล็ดผักชีนะคะ เมล็ดผักชีก็ เอาลงตามรูที่เราเจาะเมื่อกี้นี้สัก 3-4 เม็ดก็พอนะคะแต่ก่อนลองกี้เอาใส่เยอะกลัวมันไม่เกิดจริงๆแล้วเขาเกิดอยู่แล้วนะคะ พอเขาเกิดสัก1 สัปดาห์เขาก็เกิด เดี๋ยวเราค่อยมาเอาดินเอาขุยมะพร้าวโรยทับอีกรอบ ใส่แค่ 2-3 เม็ดก็พอนะคะ แต่ละรูที่เราเจาะไปเมื่อกี้นี้ เห็นเนาะท่านเห็นนะคะ เห็นชัดนะคะ นี่ทำง่ายๆสไตล์หลองกี้นะ ถ้าทำยากมันก็ทำให้ตัวเองยุ่งยากนะคะ ยังไงมันก็เกิดอยู่แล้วเพราะหลองกี้ทดลองไปแล้วรอบหนึ่ง ถ้ามันเกินเราก็หยิบออกมาใส่ นี่ ตอนนั้นใส่เต็มกำเลยป้า <laughs> เกิดเยอะ ไม่ดีนะคะ เกิดเยอะ มันเบียดกันมันต้นเล็กนะคะ ถ้าเบียดกันแล้วต้นเล็ก เราทำหมดเจ็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ขุยมะพร้าวอีกเช่นเคยมากรบหน้าเขานะคะ กรบหน้าบางๆ ขุยมะพร้าวนี่แช่น้ำแล้วนะ ก็เอามากรบหน้า เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะรดน้ำ กบก่อนนะคะ กบก่อน สัก1 สัปดาห์เขาก็จะเกิดงอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูอันที่คุณแม่ทำแล้ว ตอนนี้เราดูขั้นตอนการทำก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม กบทุกที่แล้วเนาะ จบแล้ว เรียบร้อยแล้ว โอเค แปลว่าเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้แปลว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือรดน้ำค่ะ รดน้ำเราก็เตรียมน้ำไว้อยู่แล้ว รดให้ชุ่มเลย โอ้ย น้ำข่อยก็ได้ ธรรมชาติจริงๆ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำฝามาปิดนะคะ ฝามืดมืดดำๆมาปิด เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาฝามาปิดเลย เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ฝาปิดปึ๊บ บ๊ายบาย เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปชมตรงที่คุณแม่ทำไว้นะคะ ว่าเอาลงน้ำยังไงมันงอกยังไงนะคะ อันนี้คือถาดไดโซที่เราปลูกแล้วก็ กำลังงอกนะคะ คุณแม่ก็มาทำ ใส่น้ำแล้วนะคะ ถาดไดโซใส่น้ำเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่คือน้ำแต่คุณป้าช่วยยกให้หน่อย ยกขึ้นดู
ยกข้างหนึ่งเหรอคะ
ยกอันเดียวค่ะ มันเป็นสองชั้นนะคะ
อ๋อ น้ำอยู่ข้างล่าง
น้ำอยู่ข้างล่าง ทางนี้ไม่เห็นค่ะ <laughs> คุณป้าต้องยกฝั่งนี้ ฝั่งหนูสิ ไม่ใช่ไม่ต้องเดินก็ยกนี่ขึ้นไปเลย
เอา
โอ้
โอ้ยเนาะ
ยขอร้อง
อ๋อแต่อยู่ตรงที่มีน้ำ
นั่นไงเป็นน้ำละลายบางๆนะคะ ละลาย ปุ๋ย A กับปุ๋ย B แบบบางๆเพราะว่าเขาเป็นต้นอ่อนอยู่นะคะ
อืม
นี่คุณแม่ก็ทำนะคะทำให้ท่านได้ดูได้เห็น กระถางเหล่านี้ต้นใหญ่ๆนี่ก็คือถอนจาก กระถางที่อยู่ในสวนนะคะ มาแล้วก็มาเอามาใส่เมื่อคืนนี้ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย เราจะทำวิธีการถอนต้นกล้านะคะ มาใส่เลยเพราะลองแล้วมันไม่ตุยนะคะ มันไม่ตุยเนี่ย คือกระถางกล่องเนี้ยกล่องโฟมเนี่ย เมื่อคืนนี้อันใหญ่ๆนี่เนาะเพราะว่าอันเล็กนี้มันกระถางเล็กต้นเล็กเนี่ยมันไม่พอ คุณแม่ก็เลยไปถอนมาลองดู ต้นใหญ่อยู่ในสวนนะคะ เป็นปลูกดินแล้วเราเอามาเปลี่ยนเป็นปลูกน้ำ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่นะคะ ก็ดูได้นะคะ อันนี้คือการทดลองนะคะ เป็นการทดลองเป็นลำดับขั้นลำดับขั้นในสวนอู้อันนี้คืองามแท้
สวย
สวยเนาะ
อันนี้สวย
อันนี้สวย
สวยพร้อมพี่เลย
อันนี้ปลูกก่อนเพื่อนนะคะ ก่อนเพื่อน1 วัน อันนี้หลังเขา 1 วันก็ยังต่างกันเลยเนาะ
ตัวนั้นยิ่งสวย
แต่ว่า
สวยสวย
คุณแม่ชอบตัวนี้กระถาง4 นิ้วนี่สวยมากเลย อย่างไรก็ดีหลองกี้ฟีเวอร์ก็ขอขอบพระคุณนะคะ เกษตรผสมผสานกลางใจเมืองมหาสารคาม 0810565553 นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักคุยกันได้นะคะ